ต่อไปเป็นการเจริญพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก
อิติปิโส
ภะคะวา อะระหังวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาเวชาจรณะสัมปันโน วาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสุขโตวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโลกวิทูวาจะโสภะคะวาอะระหังตังสรณังคาจามิอะระหันตังศิลสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคาจามิสัมมาสัมพุทธังศิลสานามามิเวชาจารณสัมปันนังสรณังคาจามิเวชาจารณสัมปันนังศิลสานามามิสุขตังสรณังคาจามิสุขตังศิลสานามามิโลกวิทังสรณังคาจามิโลกวิทังศิลสานามามิอิติปิโสภะคะวาอนุตตโรวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาปุริสธรรมสารติวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมโนสานังวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธวาจะโสภะคะวาอนุตตลังสรณังคาจามิอนุตตลังศิลสานามามิปุริสธรรมสารติสรณังคาจามิปุริสธรรมสารติศิลสานามามิสัทธาเทวมโนสานังสรณังคาจามิสัทธาเทวมโนสานังศิลสานามามิพุทธังสรณังคาจามิพุทธังศิลสานามามิอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโลปากันโตอเนจลากนปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาเวทนากันโตอเนจลากนปารเมจะสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัญญาขันโตอเนจลาคณปาลเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสังขาราขันโตอเนจลาคณปาลเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาวิญญาณขันโตอเนจลาคณปาลเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาปัสวีจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเตโชจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวายโยจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาโปจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสาจักวาลจาตุมหาลาชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายามาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตุสิตาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวานิมมานรติธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวากามาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโลภาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัทมจานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทุติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจตุทฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสานัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาอาจินสัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาปฏิมาคธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคาปฏิมาคธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคาปฏิมาคธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอรหันตปฏิมาคธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาอรหันตปฏิภลธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคาอรหันตปฏิภลธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคามิอรหันตปฏิภลธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน
กุศลธรรมา
อิติปิโสภะคะวาอาอายาวเจวังโพธังสรณังคาชานิชัมโพธิปัญจอิสโลกุศลธรรมานะโมพุทธายนะโมธัมมายนะโมสังฆายปัญจพุทธานามามิหังอาปามาจุปาติมาสังอังโคสังเวทาปุกายปะอุปัสสะจะสุเหปัสสายาโสโสสะสะอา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 นิเตชะสุเนมะโภจักนาวิเวอาสังวิสุโลปุสะภุคาอิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาเจติ
วิอาทิ อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังอาอายาวเชวังโพธังสรณังคาชามิสาโพธิปัญจอิสโลธรรมากุศลธรรมานันทวิวังโก
อิติสัมมา
สัมโพโธสุขลาโนยาวเชวังโพธังสรณังคาชามิจาตุมหาราชิกาอิสโล
กุศลธรรมา
อิติวิชาจารณสัมปันโนอุยาวตาวเตงสาอิสโลกุศลธรรมานันทปัญจ
สุขโต
โลกวิทูมหาเอโอยาวเชวังโพธังสรณังคาชามิยามาอิสโลกุศลธรรมาภามาสัตปัญจสัตสัตตาปารมีอนุตตรยมากยาวเชวังโพธังสรณังคาชามิตุสิตาอิสโลกุศลธรรมาปุยาปัง
กาปุริสธรรม
มสารติยาวเชวังโพ ธังสรณังคาชามินิมานรติสโลกุศลธรรมาเหตุปวสาตาเทวมนุส
สานังตาตายาวจีวัง
พุทธังสรณังคาชามิปร
นิมิตอิสโล
กุศลธรรมาสังขาราคันโตทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะคันโตพุทธาปาปายาวเจวังพุทธังสรณังคาชามิธัมมาอิสโลกุศลธรรมานาทิปัญจยาวินาปัญจภควตาย
าวนิพพานัง
สรณังคาชามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ
นะโมสังฆัสสะโพธิลาโล
กลากลกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหน
ตุหุโลหุโลหุโล
สวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเวติเวติเวติเมติเมติเกติเกติเก
ติวาติวาติยามาโส
สุวัติโหนตุหุโลหุโลสวาหายอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจากวัติสาวังมหาจากวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวัง
อิสีสาวัง
มหาอิสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสาปุริสาวังมหาสาปุริสาวัง
พุทธสาวังปัจเจ
กพุทธสาวังอรหันตสาวังสาปสิทธิวิชาตลานังสาวังสาพโลกาอิริยานังสาวัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ
สาวังคุณัง
วัจปลัง
เตจังวิริยังสิทธิกามังนิพพานังโมขังคุยหกังทานสีลังปัญญานิขังปุญญัง
อาพยัง
ตาปังสุขัง
สิริโลปังกุเวสติเสนัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะ
ทุกขังอนิจจัง
อนัตตาโลปากันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโต
นะโมอิติ
ปิโสภะคะวานะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปากันโตเวทนาขันโต
สัญญา
ขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปาขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโต
สังขา
ราขันโตวิญญาณขันโตนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปาขันโตเวทนาขันโต
สัญญาขันโต
สังขาราขันโธวิญญาณขันโธนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆนะโมสังฆาสทุกขังอนิจจังอนัตตานุปาขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขาราขันโธวิญญาณขันโธนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหปริตังนะโมพุทธายะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวตาสหายโยโมนะอุอามาทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอามาอวันตานะโมพุทธายะนะอากาตินิสรณะอาระปะกุทังมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตา